บริษัท โคเรีย กู๊ดส์ จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องสำอางแบรนด์ It'S SKIN จากเกาหลีแต่เพียงผู้เดียวในไทย จัดกิจกรรมสุดพิเศษ It'S SKIN มีนปิง One Exclusive Fansign Event พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์ไทยคู่แรกของ It'S SKIN มีน นิชคุณและปิง กฤตนันเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ It'S SKIN Shop สาขาเซ็นเตอร์พอยต์สยามสแควร์ โดยมีแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน ร่วมสัมผัสความมหัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์ Power 10 Formula Express Advanced Serum 10 สูตร ตอบโจทย์ได้ครบจบทุกปัญหาผิวกันอย่างคับคั่ง ภายในงานยังมีแฟนคลับผู้โชคดีเพียง 30 ท่าน ที่ได้สัมผัสความฟินจิ้นคูณ 2 อย่างใกล้ชิด พร้อมชาวแอเรีย 86 ที่อยู่บริเวณงาน ได้มาให้กำลังใจสองหนุ่มมีนปิงกันอย่างอบอุ่นอีกด้วย It's Skin Thailand ยังมีกิจกรรมดีๆ พร้อมเสิร์ฟตลอดทั้งปีอย่างแน่นอน ใครไม่อยากพลาดประสบการณ์สุดพิเศษต้องติดตามกันไว้ให้ดีนะคะ
ค่ะก็วันนี้นะคะเป็นการเหมือนเป็นครั้งแรกที่ It's Skin ได้ร่วมมากับคุณมีนคุณปิงค่ะพรีเซนเตอร์คู่แรกของเราเลยที่เป็นคนไทยค่ะ ก็เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักเป็นงานกิจกรรม fansign ค่ะ กับผู้โชคดีทั้ง30ท่านกันในบรรยากาศที่อบอุ่น แล้วก็เป็นโอกาสที่ให้แฟนคลับได้ใกล้ชิดกับทั้งคู่ด้วยค่ะ
เป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่เป็นพรีเซนเตอร์ คู่แรกของไทยเลย ทั้งสองท่านเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเซรั่มของ It's Skin ค่ะ ซึ่งก็เป็นตัว Power 10 Formula Factor Advanced ค่ะ ที่เราได้มีเรื่องชื่อมาเป็น 10 10 ปีแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้อัปเกรดสูตรใหม่ แล้วก็เลยได้ทั้งสองท่านมาร่วมงานมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะ
ต้องถามว่าทำไมถึงเลือกเป็นน้องสองคนนี้คะสำหรับ
ทั้งสองท่านมี image มีลุคที่ค่อนข้างเข้ากับแบรนด์ที่ค่อนข้างแบบดู clean ดูสะอาดทีนี้แต่ว่าทั้งสองท่านเขาดูมีหลากหลายมุมเนาะมีแบบบางทีก็แบบสดใสน่ารักมากๆก็เลยดูว่าเข้ากับผลิตภัณฑ์ของเรามากเลยค่ะตัว Power 10 ที่ค่อนข้างจะมีหลากหลายสีสันด้วยค่ะ
แล้วด้วยความที่แบบว่าเป็นผลิตภัณฑ์เกาหลีนะคะ อันนี้คือทางเกาหลีมีส่วนร่วมในการเลือกน้องๆด้วยทั้งสองคนด้วยไหมคะ
อ๋อทางเกาหลีเขาก็มีส่วนร่วมค่ะอย่างทางเราบริษัทโคเรียกู๊ดค่ะก็ได้ ส่งรายชื่อที่เราว่าคัดมาแล้วว่าค่อนข้างเหมาะสมกับแบรนด์ก็ทางให้ส่งให้ทางเขาอะไปช่วยดูพิจารณาว่าท่านไหนที่เขาอยากจะได้ก็ So they were asking how are you involved in choosing the brand ambassador?
Thanks for our long relationship with Korea Goods, we believe you guys stand up to some model. And then though we have lots of GFCs, but
They fit the image.
yes, yeah, they fit the image. And then the chic and the modern and then funny and sweet. That image is exactly same with what it's aimed for.
เขาก็บอกว่าเขา เพราะว่าเขาเชื่อใจทาง Korea Good ที่ว่าเราคัดสรรมาแล้ว แล้วเขาก็เห็นว่าทั้งสองท่านน่ะค่อนข้างน่ารัก แล้วก็อย่างที่ได้แจ้งไปว่าเขาดูมีทั้งหล่อน่ารักแล้วก็ sweet มากๆ เขาก็เลยคิดว่า <laughs> เหมาะกับ image ของแบรนด์เขามากๆเลยใช่
ใจใจ และอย่างวันนี้อะค่ะ feedback แฟนๆมาดีมากเป็นยังไงบ้างคะ
ตกใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยแบบคนเยอะมากค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะที่แฟนคลับทุกท่าน Area 66 น่ารักมากๆคอยตั้งแต่เราลงคลิปปล่อยไปครั้งแรกใช่ไหมคะ ก็มีfeedback ที่ดีแล้วก็ขึ้นเทรนด์ทวิตตลอดเวลามี engagement ที่ดีมากๆก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ได้ทั้งสองท่านมาร่วมงาน
ค่ะคำถามของเสิร์ฟ
อ่ะอย่างเราสองคนเป็นผู้ถูกเลือกรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผม โอ้
ปิงดูน่าปลื้มใจมาก
ตอนแรกพี่ก้องอ่ะบอกปิงใช่ไหมปิงก็งงเหมือนกันว่าเราแบบไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์ของที่ไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกตกใจแล้วก็ดีใจมากๆครับที่แบบได้มาแล้วแบบได้ยิ่งมาเห็นอย่างเงี้ยคือก็ครั้งแรกเหมือนกันก็แบบ
เป็นพรีเซนเตอร์ ใช่
เหมือนความฝันเหมือนกันนะแบบบางเวลาเราไปเดินช็อปอย่างเงี้ยแล้วแบบเห็นคนอื่น
ใช่ใช่ ใช่แต่วันนี้มาแล้วก็ได้เห็นพวกเราแล้วนะครับผมรู้สึกดีใจเหมือนกันครับดีใจมากๆเลยแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัว
ดีใจมาก ใช่
It's Skin นะครับผม
ใช่ครับเช่นกันครับผม
ยินดีต้อนรับค่ะ
เพราะเราเป็นพรีเซนเตอร์ของไทยคู่แรก
ครับผม
มันยิ่งแบบว่ายิ่งใหญ่เข้าไปอีก
ใช่รู้สึกว่าแบบรู้สึกยิ่งใหญ่
รู้สึกอลังการมากครับ
<laughs> รู้สึกอลังการใช่
จริงๆเราได้ลองใช้แล้วเราชอบเซรั่มตัวไหน
เซรั่มตัวไหนจริงๆอ่ะใช้คือใช้ได้มาทั้งหมด10สูตรก็คือใช้วนกันครับเพราะแต่ละวันเราก็บำรุงไม่เหมือนกันครับ
ใช่
ชอบตัวไหน
ปิงก็ใช้ตัวสีเหลืองสีน้ำเงินสีส้มอะไรใช่
ก็ใช้โคกัน
ใช่ครับแล้วก็
ใช้วนไป
เนี่ยเดี๋ยววันนี้ปีจะกลับไปลอง ที่ได้ไปมีตัวอะไร
<laughs>
หอยทากใช่ไหมใช่หอยทาก
ใช่หอยทาก
แต่วันนี้หน้าตาสดใสกันมากเลยนะคะทั้งคู่
ดีใจครับ
อย่างงานวันนี้เป็นยังไงบ้างมาเดินดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
ดีใจ เออรู้สึกว่าพอเห็นรูปตัวเองอ่ะเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ก็คุยกับปิงว่าแบบเฮ้ยปิงเราได้พรีเซนเตอร์แล้วนะแล้วแบบเออเราได้มาอยู่ในช็อปได้อยู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ เราภูมิใจจากจุดที่เราเริ่มต้นมาอะไรเงี้ยครับผม
อย่างพอเราเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเราจะปฏิบัติหน้าที่ยังไงบ้าง เราจะดูแลตรงนี้ยังไงครั้งแรกของเรา
ครับ ครับก็ดูแล ดูแลผิวพรรณหน้าตาให้เข้ากับ It's Skin หน่อย
อ่า
ผู้บริหารยิ้มแล้วผู้บริหารยิ้มแล้ว
อะไรนะ
ผู้บริหารยิ้มแล้วเนี่ยผู้บริหารเอ้ย
<laughs>
อ่ะ เอาไว้ฝากอ่ะให้ผู้บริหารฝากครับ
ค่ะ ก็นะคะก็ขอฝาก It's Skin แล้วก็มีนปิงด้วยนะคะ ก็แน่นอนในปีนี้เราจะมีกิจกรรมมาแน่น ๆ ตลอดทั้งปีเลย ก็อยากจะฝากรบกวนฝากติดตามกันด้วยนะคะ ที่ Facebook It's Skin Thailand ค่ะ
ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณแฟนๆทุกคนครับผมที่แบบมากันในวันนี้ครับก็แล้วก็ฝากแบรนด์ It's Skin ด้วยนะครับผมยังมีแบบกิจกรรมอีกมากมายครับที่ต้องติดตามนะครับผมก็ใน Facebook It's Skin Thailand ครับผม
ครับก็สำหรับปีนั้นก็ฝาก It's Skin ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอะไรแฟนคลับทุกคนนะครับก็ถ้าแบบคิดถึงเราอย่างเงี้ยก็แบบมาดู
ใช่มาดูมาช็อป
รูปเราที่ช็อปก็ได้แล้วก็อาจจะแบบแวะซื้อของ
ใช่ ครับผม
ใช่กลับไปใช้เองก็ได้นะครับ
ขอบคุณครับ ครับ